มาแล้ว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  น่ะน่ะน่ะ แต่ละตัวแต่ละตัว ตื่นนอนใหม่ ตื่นนอนใหม่ เห็นเดินมาหาไม่ได้เลยโผล่หน้า โผล่หน้าโผล่หน้าอยากมาหา อยากมาหาอยากมาหา ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยนะยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย เดินมาหา เดินมาหา ไหนดูไหนดู โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยหนูหน้าตาอย่างนี้นะ ไหนไหนไหนโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย หนูหน้าตาอย่างนี้นะ เหรอ โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยหนูหน้าตาอย่างนี้นะ เฮ้ เฮ้